สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่ บ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะเฮาสิมาเอาต่อเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเอาต่อมาให้แกะ มากๆ พี่น้อง เห็นไหม มา มา มาเบิ่งมารับชมกันได้เนาะพี่น้องเนาะ
กินข้าวเฮาก็แล้ว บ่ได้ต่อเนาะ
ก็เป็นเวลาหลายวันแล้ว สาวแหล่บ่ได้เอาคลิปลงเนาะ ก็มีมื้อนี้ได้
น่ะ มีอันไต่งมอยู่นี่ เขียนไหม
เอ้ย ผักบัวเขามาให้พวกหลายนี่นะ
เดียว ใส่นี่ อยู่ใกล้ๆ เฉพาะจังหวัดเที่ยวมาเอาแต่ปลากัน
ปลาจะหมด
บีกมันเนาะ
ก็ว่าน้ำแนบไม่อยู่นะแม่ ว่าน้ำแนบพวก เออ พี่น้องเอ้ย จะต่อ จะบ่ได้ว่าเทื่อบ่ว่าน้ำแนบไป
เอาต่อนี่ติ เป็นเวลาจักโมงแล้วพี่น้องเฮานี่
เออ เป็นเวลา 1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
ไฟเนาะ
โดยกะสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ รับประทานกันได้เลย แซ่บ ชิมเบิ่ง แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ คนที่เข้ามาติดตามสาวแหล่เนาะ
อยากเอาตัวนี้
สำหรับคลิปนี้กะกราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน